โอเคครับผมก็อยากกราบสวัสดีค่ะซิ่งทุกท่าน อยู่ช่องเอราวันกาFlatOut 4 พาร์ตี้เท่าไหร่แล้ววะ พาร์ตี้9ปะนั่นแหละ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ ใช่ฮะ ผมไม่มีตังค์ มีอยู่แค่19,000แฮะ เอาตรงๆนะ ผมลืมอัดเกมนี้ด้วย ไม่ได้ลืมอัดหรอกผมเพิ่งมีเวลามาอัดนี่แหละ ก็เลยมาไหนก็ไหนนะละ ก็มาเคลียร์ต่อเลยแล้วกัน เอาไปนี่แล้วกันปะ น็อตนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเลยอะไรวะ อัปเกรด ใส่ไปใส่ไป โอ้ย อัพเยอะมาก อัพเยอะมากรถกูอะ โอ้โหหมดแล้ว คือประเด็นคือมันไม่สามารถขายรถได้ไงตอนแรกผมก็อยากจะขายรถอยู่แต่คือมันไม่มีให้ขายไงคือแบบ กูแตกแล้ว มา ที่ผมติดค้างไว้คืออันนี้เนาะแล้วก็ก่อนที่มาเจอไอ้ตัวพวกนี้เอา มา เราจะมาปึ๊บปึ๊บ สามอันนี้อันนี้เสร็จแล้วก็สามอันนี้เนาะ มา พร้อมเลยครับผม เรสแรกของวันนี้จะเป็นยังไงกัน นะ รถเราที่ถูกแต่ง มา โอ้ยอะไรวะ สลอแล้วเฮ้อเอา โอเค ปกติปะเนี่ย ไป เอ้ยอัด โอ้ ไปโว้ย ขนาดนี้ยังไง บอกได้คำเดียวว่า แล้วตอนนี้แล้วก็ ปึ๊บ เอ้ย คือณตอนนี้ ไอ้ถอยไป นี่แน่ เฮ้ยคือโอ้โหแม่งเลย ทะลุไปเลยบ้าเอ้ย ไปเฮ้ยบิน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  โอ้โอ้โอ้ ตะวันอ่ะ โอ้ยตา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 ย บินอย่างเงี้ย มีข่าว ไหนกันไหนละ มีข่าวช่วงนี้มันมีข่าวใช่ไหมว่าEA อะไรนะ กำลังจะซุ่มทำเกม Triple A Racing อยู่ หลายคนสันนิษฐานไม่ใช่นี่พอนะ สันนิษฐานไป Burnout โอ้โหผมนี่ก็แบบ กูไม่รู้จะเก็บอะไรกูซื้ออยู่ดีอ่ะ เอาไปจริงนี่ เจวานจ้า เจอกูแน่ แต่ช่วงนี้นี่ก็ ต้องรอดูต่อไปผมต้องรอดูว่าปีนี้นี่ จะ มีเกมอะไรบ้าง ที่จะรอถลุมเงินเราอยู่ ซึ่งชื่อผมสิเดี๋ยวก็มี เยอะแยะ โอ้ย ไปตอนนี้ เอาที่5เลยเหรอวะ ไงดีหวะ ปล่อยมันก็นำก็นำไปก่อน ปึ๊บ เฮ้ยเข้ากองโอเค เอ้ยอ่ะ ตอนนี้นี่แน่ เฮ้ย ตัวปิวเลยกู คันนี้แอบบางกว่า ไอ้คันที่แล้วอีกกระบะ แต่คันนี้ก็ รู้สึกว่าจะคุมดีกว่า ไม่ค่อยเด้งเท่าที่ควร แต่ใช่ว่าจะไม่เด้งเลยแบบเมื่อกี้ ไปโว้ย ไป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  อากิบไป แล้วก็ เลี้ยวไปอย่างนี้ แล้วก็ ปล่อยมันมันก็ตามมาก็ปล่อยมันไป แต่ถ้ามันวิ่งชนเรานะเราก็เจอกัน ทัวร์นาเมนต์นี้หมดสี่สนามสนามละเดาๆน่าจะ3รอบ เพราะหลังๆดูจะทรงละ และ part ต่อไปนี้คือน่าจะเล่นหมดเลยมั้งเนี่ยไม่แน่ใจ น่าจะเป็น part ที่น่าจะยาวหน่อย ถือซะว่าชดเชยจาก part ที่แล้วที่ไปจากวันอังคารที่หายไป เพราะไม่ว่างจริงๆวันนั้น เวลาอ่านไม่ทันไม่พอ เวลาอ่านไม่พอแล้วอ่ะ ก็เลยแบบวาวุ่นไปหนึ่งดอก ปะ อันนี้นี่แข่งหมดเลยนี่หว่า race track โอเค เป็นสนามพวกไอ้นี่หมดเลยไม่มีสนามแบบ โดดเลข8สนาม สวนกันอย่างนี้3รอบ มา โอ้โหแต่เมื่อกี้นี่สกิลเป๋เลย ไป นี่แน่ โอ้ย โดดข้ามด้วยเกะเฮ้ย โอ้ย แมนซะด้วย กว่าวุ่นเลยทีนี้ โอ้ยแม่งจับอันนี้เลย ไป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  เราต้องรีบไป เอ้ย ก็ไปทางนี้เดี๋ยวเฮ้ย เอ้าความเรียบร้อยกู บ้าเอ้ย ไปเลยเว้ย เออ อะไรวะนั่นอะ เฮ้ยอ่ะ นี่แน่ โอ้โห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  ไป บินไปแล้วโอ้โห เยโดคือรถบ้า อะไรวะเนี่ย เอลิอาโอ คุณได้ปลิวออกจากรถครบ100ครั้งแล้ว แต่เมื่อกี้เป็นครั้งที่101 What the fuck Oh my god ชนจนปลิวจน achievement เด้งอ่ะภาษาจริง อ้าว แม่งเอ้ยแต่ตอนนี้รถนี่คือเละอะ ไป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  มาดูกันสิ ไปนี้ดีกว่า นี่แค่รอบ2รถก็จะพังแล้วอ่ะ แพ้อะไรเนี่ย ไป โอ้ย โอ้ย อ้ออ่ะฮะ ดูอะไรวะ ฮัลโหลก็ดูอะไรวะนั่นอ่ะ เออ โอ้ย โอ้ย โอ้โหแม่ง แม่งเด้งไปโดนนี่พอดีเด้เลย เอ้ยโอ้โหแม่งพอดีไปกับต้นไม้เลย ที่5เลยเหรอ โอ๊ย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  แม่งเด้งเด้งไว้หินด้วยเนี่ย อย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้เด้งบ่อยไหวกระบะนั่นนะ คันนั้นเด้งแบบเด้งมาลัยอ่ะ มา เสียงรถอะไรวะโอ้โหแม่ง ด้วยนี่เลยเหรอ ไปเราขับแบบนิ่มๆเลยด้วยตอนนี้ ไปโว้ย จังหวะนี้ยังไง พุช โอเคไม่เด้งแต่อยู่ที่3ไม่น่าขึ้นมากไปกว่านี้แล้ว ไม่ขึ้นมากไปกว่านี้แล้ว แม็กซิมัมแล้ว22เท่ากัน อ่ะยังเป็น race track เหมือนเดิม ในรอบที่3ไม่น่ามีหมวดไอ assassin แล้วแหละ ไป โอ้โหแม่ง โอ้ยไม้ ที่เนี้ย จังหวะนี้ ไปโอ้โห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  แจม ไอ้ใบเนี่ยไม่รู้ชนกู อย่าเพิ่งโดนตะโอนเฮ้ย บินเลยอะเมื่อกี้ ไอ้ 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 โอ้ย โอ้ยโหแม่ง ถ้ามึงจะชนขนาดนี้กูนะ อ้าว โอเคกลับมาปกติซะงั้นงงว่ะ ไปโว้ย เฮ้ยอะไรวันนี้บินรายการ ไปเว้ยชนแม่งถอยไป ถอยสิเฮ้ย ขวางกันทำหอกอะไรวะเนี่ย รีบหนีไปไหน มานี่ก่อนอ่าฮะเด้งอะไรของมันวะ ไปไม่รู้แล้วคอยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟาก แม่ง เฮ้ยโอ้ยบินบินบินยึดตู้ ลงได้ไงวะนั่นน่ะ งงว่ะลงได้ยังไงวะเมื่อกี้โอ้โหแม่งบินเอาโหกระจาย ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหโอ้โห มีซากอะไรก็ไม่รู้อะไรผักพังเต็มไปหมด บ้าเอ้ยถอยไปสิวะ เฮ้ย อ้าวมันติดแงกก็เหมือนกันโอเคสบายใจได้ โอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่ง ลำบากชีวิตจังวะ แม่ง ใช้คันไหนก็เด้งกูไม่เข้าใจว่ามันเด้งในขนาดนั้นวะ งงเหมือนกัน ปะแต่ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจบเกมนี้นี่ผมจะเล่นอะไรต่อดี ในตามบีฟที่ผมต้องการนะ ในลักษณะเกมที่แบบว่า ค่อนข้างจะไอ้นี่พอสมควร ไม่ใช่เกมหลักไม่ใช่เกมที่เป็นแบรนด์หลักๆอะไรอย่างงี้ มาถึงแบบว่าเกมที่แบบได้ลิขสิทธิ์จากรถติอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่เป็นเกมที่ทุกคนไปรู้จักอะไรเงี้ยผมก็น่าคิดอยู่เหมือนกันว่า จบจากเกมนี้ที่เล่นอะไรดี คือเอาตรงๆนะ ผมมีความรู้สึกว่าไอเกมลักษณะเกมอินดี้นี่ แอบ คิดยากกว่าเกมหลักอีกนะ อย่างแบบกว่าจะคัดสรรกว่าจะคัดแบบอย่างเช่นว่าเราอยากเล่นเกมนี้ เราจะไม่ค่อยเน้นเกมที่จะมีแบบ แบรนด์เป็นมีแบรนด์ยี่ห้อเป็นหลักใช่ไหมล่ะที่เคยพูดไป ยกเว้นกรณีเดียวคือ Hot Wheels นั่นแหละ ไอกรณีของ Hot Wheels นี่คืออันนี้พิเศษนิดนึง เพราะว่า เราก็ไม่ได้ใช้รถมีแบรนด์ตลอดหรอกเราก็ใช้รถที่แบบว่าคันไหนดีสุดกูก็ใช้อะอะไรเงี้ย ในกรณีของ Hot Wheels นะแต่ถ้าเป็นเกมอื่นๆก็ วัดใจเอาจ้า อาจจะมีซ่อนกลเม็ดอะไรอย่างงี้ก็ตามยถากรรมอ่ะเนาะ แต่เกมต่อไปที่ผมคิดนี่ ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ แต่มีเกมในใจอยู่แล้วแหละ แต่ไม่แน่ใจว่าทุกคนอยากดูกันมากน้อยขนาดไหนกันหรือเปล่านะ ไม่รู้จะมีใครอ๋อบ้างหรือเปล่าด้วย เคยแซมไปอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิด ก็นั่นแหละฮะเป็นเรื่องของอนาคต อัน ไกลไม่ไกลเดียววะเพราะมันก็ ไม่แน่ใจว่าอีกกี่อาทิตย์จบเนี่ยอาจจะ2 ถึง 3 อาทิตย์มั้งไม่รู้ ก็นั่นแหละฮะก็ปล่อยให้มันเป็นอนาคตไป ตอนนี้ เราได้จบ เลยนี่ละ เรียบร้อย ยังเหลืออีกเลสหนึ่งนะประเด็น ซึ่งแน่นอนนะเป็น โอเค track race อีกแล้ว track race หมดเลยวันนี้ ของแท้ มา โอ้ฝุ่นโอ้โหควัน ไปเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้โหแม่งโชว์กูซ้ำอีก ไอหมอนี่ เออ อ้าวเด้งเฉย อะไรว่าโดนต้นไม้แล้วเด้งเลย บ้าเอ้ย โอ้ย ไปซะด้วยเมื่อกี้ ว้าวุ่นเลยทีนี้ โอ้ยโอ้โหแม่งเลย เกกาชะมัด นี่แน่ เออ เอ้ย ไปโว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ บินไปสักไกลเชียว โอ้ย นี่แน่ ตอนนี้ยังไงฮะ ไปฝั่งนี้ดีกว่าเรา แล้วหลังจากนั้นเสร็จสับปุ๊บเราก็สลับลายมาวิ่งฝั่งนี้ เราจะไวกว่า เออ โอ้ยเกือบ เป้า ไปจ้าไป ตอนนี้หนีได้ก็คือหนีแล้วอะ เราเข้าสู่ในช่วง Final Lap ละ ตอนนี้เราก็ทำได้เพียงแค่เราต้องหนีสุดชีวิต เท่าที่จะเป็นไปได้ ไป โอ้ยโอ้ยโอ้โหยิโด ฟลิปอย่างนี้เอา ฟลิปอย่างงี้ ตกเลยละกันแซด แต่ตอนนี้ก็นำมากแล้ว ได้ตอนนี้นำไปมากแล้วก็เลยว่า สบายใจแล้วเว้ย อ้าว มีคนตุยด้วยเหรอ เพิ่งเห็นนะเนี่ย อ้อย ไปจ้า ไปเว้ยไปไปไป แต่วันนี้ยังไง เราต้องเข้าโอ ฟินิจ้า จบเรียบร้อย จบครับผม unlock สีใหม่ ได้เงิน 6,000 อะไรวะเนี่ย แล้วก็ได้ถนนสายใหม่เลยไม่รู้ โอเค unlock 2 challenge 2 challenge สุดท้ายแล้ว ค่อยว่ากัน ชาร์จไม่แท็กก่อน เนาะ ไป นาที3 ดูซิจะได้ไหมนาที3ปล่อยด่านเดิมเลยอ่ะ ไอ้โว้ย เดี๋ยวเราต้อง เอา แม่งอะไรวะ ชนต้นไอ้นี่นิดหน่อยเป๋เลย เอส ไปเว้ย ยึดมั่นในแผนของเรา อันนี้ work สุดละ อึ๊บ โอ้ยโอ้ย โอเค จังหวะนี้เราก็เหยียบไป เวลาได้ผมว่าไม่น่าได้ว่ะ1 นาที 3เนี่ย พลาดไปด้วยรอบหนึ่งพลาดใหญ่ๆเลย โอเคนาที9ทันไม่ทันวะ ใช่ไม่ทันจริง โอเค ไป จุดต่อไป อันนี้เลยฮะโอเค ได้เวลาชนแรกแจก Summer Sale โดด ไอ จิโด ไอโหความ ได้เวลานี่แน่ โอ้โหมีคนตัวเย่ไปแล้วโอ้ยเฉียดเฉียด เออ ไปชนเขาแตกพอดี ไอ้เหี้ยว้าว เอาสวัสดี นี่แน่ จังหวะนี้ยังไงเออ โอ้ย ป้าเอ้ย โอ้ยนี่ไงแตก อ้าว บ้าเอ้ยอ้าว ไอ้หมอนี่มาสู้มือเฮ้ยเฮ้ย ซื้อมือเหรอเราอ่ะฮะ โอ้ย อ้าวไอ้เชี่ยถอยหลังกูแตกเลย เฮ้ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอม โอ้แล้ววะ นี่แน่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บเดียวเลื่อนรถขนาดนี้เลยเหรอ อะไรจะขนาดนั้นนี่แน่ ไอ้พวกนี้รถมาแข่งแกร่งไงวะ นี่แน่ ชนซับบินเลย อ้าว อึ๊บค่อยๆ เสร็จสับปุ๊บแล้วก็ ว้าว ป้าเอ้ยแม่งว้าว ออกวนก่อน ไอ้เชี่ยว้าว ไอ้เชี่ยว้าว ไอ้เชี่ยว้าวอีกรอบหนึ่งโอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ยเรียบร้อย นี่แน่ เอาบ้าเอ้ย ด่านนี้แม่งขับรถลำบากสัตว์เลย คนหมดไม่สนลูกใคร ชวนให้ได้มากที่สุดแต้มเราอะ โอ้โหแม่งเอ้ย ไปติดซากติดซาก นี่แน่ ลุยไปแล้ว เอาเหลือ1 1 1 1แล้วอ่ะ เอา คุณจะแน่ขนาดไหนกันวะ เอาวะ แน่มากเหรอ ไอ้เหี้ยว้าวแม่งเลย เอาดิ เรียบร้อยชนะโว้ย มา เหลือ อันไหนวะหมดแล้วนี่หว่า ปะอ๋อไอ้เหี้ยเราเล่นซ้ำนี่หว่าโอเคเก็ตละ กูเผลอเล่นซ้ำนี่หว่า อ๋อผมก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันคุ้นๆจังวะอ๋อด่านซ้ำอ่ะ มันเล่นด่านใหม่ทำไมวะเนี่ยไม่ด่านซ้ำทำไมวะเนี่ย ไม่เอะใจกันเลยแม่งไงกู รอบนี้นาที6ว่ะ แม่งเอ้ย ไม่ทันแล้วแหละ ถ้ามาคว่ำขนาดนี้กูว่าจบแล้วแหละ ไอ้บ้าเอ้ยจบตั้งแต่ ออกได้ไปถึงไหน มาเราดูใหม่รอบนี้ ต้องระวังทางให้ดีเลยเนี่ยไม่นั้นมันจะจ้องจะเล่นกูด้วย เอ้ย ไปเว้ย ไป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  S S นี่แน่ โอ้ยหน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้ง โอ้ย แม่งหมุนยาบหลาย ไม่ทันด้วยนี่หว่า ไม่ทันเวลาไหนทั้งนั้นเลยอ้าว ไม่ทันเวลาไหนทั้งนั้นเลย ช่างมันเถอะทั้งนั้นอะ แม่ง ไป สุดท้ายแล้ววันนี้ มางานนี้มดจะปวดจริง Survival ไป ไป ว้าว เอาว้าวอีกแล้ว กูยังไม่ชนซะแอร์ไม่มีคนบึ้มแล้วเหรอ นี่แน่ นี่แน่ เออ แม่งว้าวอีก เออ กูสวิงแล้ว เอ้าหมุน ไม่เหมือนแผนเลยเนี่ยว่ะ โอ้ยเรียบร้อย โอ้ย เฮ้ยไอเชี่ยมันเกิดก่อน เชี่ยเหลือ3คันแล้วเหรอ ดูว่ากูไม่ได้ชนใครเลยบ้าเอ้ย เออ โอ้ยว้าว แมว มา กี้จะหนีพ้นเหรอ ไม่เงย นี่แน่ ฮ่าฮ่าจบครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกัน2เลสสุดท้ายปุ๊บ2ส่วนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียนี้ และเราจะจบการเราจะโดยการที่เราจะกระโดดไปขับคลาสใหม่ของเรากันแล้ว กูจะไม่อัปเกรดรถละ โอ้โห แม่งแต่ละคัน ไว้เจอกันจ้า